ค่ะ สวัสดีค่ะพลอยนะคะ sales consult เบนซ์ Certified Used Car สาขาลาดพร้าว 112 นะคะ รถเบนซ์คุณภาพที่คุณวางใจนะคะ รถทุกคันของเรานะคะ ก่อนขึ้นโชว์รูมค่ะ ผ่านการตรวจเช็คสกรีนรถให้เรียบร้อยแล้วนะคะ จากทางแผนก trade-in ค่ะ แล้วก็รับเข้ามานะคะ ยังมีการตรวจเช็ค 210 รายการตามมาตรฐานโชว์รูมนะคะ และที่สำคัญหลังจากออกรถไปแล้ว เรามีบริการหลังการขายนะคะ แล้วก็รับประกันให้ถึง 1 ปีหรือ 25,000 กิโลนะคะ แล้ววันนี้นะคะพลอยมีรุ่นที่จะมาแนะนำกันนะคะ ขอกระซิบนิดนึง คันนี้นะคะเป็น rare item ค่ะ เป็นรุ่นหรูหราประหยัดนะคะ อัตราเร่งดีค่ะ แล้วก็ตัวท็อปสุดนะคะ ราคาป้ายแดงนะคะอยู่ที่ 4,790,000 บาท แต่ราคานี้เราไม่ขายนะคะ เดี๋ยวจะเป็นรุ่นไหนติดตามพลอยมาชมกันค่ะ ค่ะคันนี้นะคะเบาะภายในนะคะเป็นสีดำนะคะ เลขไมล์จะอยู่ที่ 74,000 กิโลเท่านั้นนะคะ เครื่องดีเซลล้วนไม่จุกจิกเลยค่ะ แล้วก็ดูในส่วนของสภาพพวงมาลัย สภาพคอนโซล แล้วก็สภาพเบาะนะคะ ใช้งานน้อยมากๆ และที่สำคัญคันนี้ตัวท็อปนะคะ ก็จะมาพร้อมกับหลังคาแก้วนะคะ และออกรถภายในเดือนนี้เท่านั้นนะคะ ขับฟรีๆกันไปเลยค่ะ 60 วัน และฟรีดาวน์ด้วยค่ะ ดอกเบี้ยพิเศษนะคะ เริ่มต้นอยู่ที่ 2.79% เท่านั้นนะคะ ค่ะ แล้วก็ราคาพิเศษสุดนะคะอยู่ที่ 2,550,000 บาทเท่านั้นนะคะ ก็สามารถจัดไฟแนนซ์ได้เต็มฟรีดาวน์นะคะ ก็ประหยัดกว่าออกป้ายแดงนะคะ ไปกว่า 2 ล้านบาทเลยนะคะ แต่ว่าได้รถสวยสภาพดีนะคะ แล้วก็มีรับประกันหลังการขายให้ด้วยนะคะสำหรับลูกค้าท่านใดที่ดูรถแล้วถูกใจคันนี้นะคะ ก็รีบทักเข้ามาสอบถามพูดคุยกับพลอยได้เลยนะคะ ก็สำหรับวันนี้นะคะพลอยก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ แล้วก็มาดูกันว่าคลิปหน้าจะมีรุ่นไหนหรือโปรโมชั่นดีๆอะไรมาแนะนำกันนะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ